อีพีทีเกาหลีให้เขาหน่อย
ไม่
ทำไมดู
เป็นใครเหรอ
ปากเก่งปากเก่ง
เนี้ย
ฮะวันไหนในกลับสี่ทุ่มนะ
พรุ่งนี้
อ๋อ
เปลี่ยนทีมให้ทีม
ยิ้มเลยพี่
เดี๋ยวค่ะ
ดีเนาะค่ะ
เราเป็นทีมสนามบิน
ใช่ทีมสนาม
สี่ทุ่มคือกลับมาถึงสี่ทุ่มหรือว่ากลับออกจากนู่นสี่ทุ่ม
พี่การเราออกจากนู่นสี่ทุ่มหรือกลับมาถึงนี่สี่ทุ่ม ถึงนี่ห้าทุ่ม ดีนะวันที่สิบสามไม่มีอะไรอ่ะ ไม่ได้ ไม่แน่อาจจะเป็นสิบหกที่ต้องไปใต้ เห็นพี่ยักษ์บอกอ่ะ
เรียนวันไหน
เนี่ยหรอ
ไม่รู้พี่ยักษ์
ไม่รู้ว่าพาเนี่ยไปเออได้ไปหมดแหละนรงนราธิวาส
เนเรียนวันไหนบ้างอะ ไปมหาลัยวันไหนอ่ะ
เออว่ะ อะไรคือมหาลัยอ่ะ
ไม่ถึงหรอก
ไม่ไปเลย
แปลกน่าจะไปแล้ว
ชื่ออะไรอ่ะสารสนามสารสู่ฝัน
สนามสู่ฝัน ดีแล้ว
เอ้าตอนนั้นบอกว่าปิดเทอมอยู่เลยไปเปิดแล้วเขาเรียกว่าหยุดหรือเปล่าไม่ได้ปิด แค่หยุดแบบ
เนวันนี้จะรอดเหลือกี่ตัว
พี่ว่าไม่น่านะน่าจะเทหมด
มีคนจะไปเรียนแทนไม่ใช่เหรอดูในคลิป
ใครไปเรียนแทน
ไอ้ตาเอาจ้ะ
ตาเอาตัวเองให้รอดก่อน
ชื่ออะไรตาได้อ่ะ
จากหลักสี่นั่งมอไซค์มาทันไหมทัน
อันเด็ก
ทันดิ
โอ้ยสงสารแปมรอรอ นั่งมอไซค์เลยเหรอเดี๋ยวอันตรายเปล่า
ติด
รถมันติดตรงไหน เดี๋ยวพี่โทรให้ไปเคลียร์ให้
ให้ใครเคลียร์ให้พ่อไปเคลียร์
มา
เจ็ดโมงไหว เนทมาเร็ว
เรา
ว่าเราออกเร็วแล้วนะ
ใช่
เนทออกเร็วกว่าเราอีกว่ะ
boarding สัก ถ้าเราไปเก้าโมง ห้า
ก็ออกเก้าโมงห้า
ต้อง boarding แปดครึ่ง
ไม่ได้อยู่
ได้อยู่
รอถึงกี่โมง
พี่การไม่เช็คอินใช่ไหม
ใช่
อ๋อต้องโหลดเป๋านี่ หรือว่าไป
ไปเช็คอิน
ไปเช็คอินเลย
เช็คอินก่อนเนาะตอนนี้ ระหว่างรอ
เอาเลย
รอไป
พี่การเชิญเลยค่ะพี่การ
เดี๋ยวไม่
ไปเช็คอินก่อน กระเป๋าในหนังเนี้ย
เนทไปกี่วันเหรอ
ฮะ
ไปกี่วัน
โอ้ยต้องเอาที่ทำผมกับไดไปด้วย
อ๋อจ้าจ้า
เอ้าจริงเหรอ
นี่ไปกันสองคนเหรอ จริงปะเนี่ย เออดีว่ะ
เฮ้ยไม่จริงเหรอ เรามาจากไหนวะฝรั่ง
มันมี food
มันมี food court ข้างบน แหมเนทผอมแย่เลย
เออที่เนผอมลงเขาเลิกกินกล้วยปิ้งปะ
เนทเลิกกินทุกอย่าง
เนทเนทไม่ได้กินแป้งหลัง
เอายาไหมปะเนี่ย
เที่ยง
เอายาไหมปะเนี่ย
อันนี้เขามีตั้งแต่เที่ยวเฮงอะเทลฟาสอะ หมดอายุยังไม่รู้
เออดีว่ะ
ยังยังไม่หมด
เออวันติดเทลฟาสเหมือนเราเลยอะ
เห็นไหมพี่การว่าเนทผอมลง
เป็นเม็ดเดียว
เอ้า ดีแล้วแหละการพูดอย่างเงี้ยดีละ
เออ
ไม่ก็ไม่ได้เจอนานอ่ะ
แต่วันนี้พี่การพา พี่การจะพาไปกินคั่วไก่ วันนี้ก็เลยเมื่อเช้าก็เลยกินแค่แซนด์วิชไปนิดเดียว
เนทก็วิ่งขึ้นดอยอ่างขางเดี๋ยวจะได้ผอม
เออดี โอ้แค่ไปกินข้าวเย็นก็ผอมแล้ว อ๋อเหรอ
have fun นะจ๊ะ
เออบ๊ายบายเนี่ย
ต้องทำมั่ง อุ้ยเดี๋ยวให้
เอาแม่
ค่ะ
ส่งให้ถึงมือเลย
แกง บ๊ายบาย
พัฒนานะเดี๋ยวนี้
อืม
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายแบมมองหน้าเนี่ยดิ บ๊ายบาย
บาย
ขอให้สนุกนะ
บ๊ายบายการเดินทางปลอดภัย
ครอบครัวเนส ไปเที่ยวเผื่อนะ
ดีจังเลยได้ไปเที่ยวด้วยทำงานด้วย